สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross Rumos Plus สวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ หลังจากฟังเรื่องราวสุดว้าวกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเจาะลึกชีวิตของผู้ชายที่ชื่ออั๋นภูวนาถกันต่อครับ
แต่ว่าจริงๆพี่อั๋นทำงานเยอะมากนะอะดีเจพิธีกรอะเห็นกันตามทีวีอยู่แล้ว
ดีเจ
เยอะ
แต่
ใช่
มาก
ว่าภาพจำเชียร์อย่างหนึ่งพี่อั๋นเป็นนักร้อง
อู้ตายแล้ว
และเป็นนักร้องที่หน้านิ่งมากทุกอย่างคือนิ่งนะ จะไม่ได้เห็นในลุคนี้เลยนิ่ง
คือในยุคหนึ่งอ่ะในยุคนั้นของการร้องเพลงอ่ะเขาจะให้ผมร้องเพลงช้าทั้งอัลบั้มเลยอ่ะตอนที่เราเข้ามาสู่วงการกับการเป็นนักร้องนี่คืออย่างแรกในวงการเลยนะที่ทำอ่ะผมคิดว่าผมจะเป็นนักร้องสายแดนซ์นะ
ค่ะ
พี่อั๋น
ในใจของเรา
จริงเหรอพี่อาจเห็นภาพแบบเป็นพี่บี้อย่างเงี้ยเหรอ
คือคิดแบบโหฉันจะต้องแดนซ์แบบ
เดี๋ยวคือพื้นฐานชอบเต้นอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ชอบสนุกเพลงสนุก
เอาเหรอ
คือเข้ามาในตอนนั้นพูดตรงๆนะมันเหมือนโลกถล่มใส่
เออ
เป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น
อืม
ภาพของการเป็นนักร้องของเราคือ pop idol เข้าใจป่ะ
อ๋อ
Pop Idol เอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวนะ
เข้าใจของความเป็น pop idol
อ่า
ป๊อปไอดอล
ฮะ
อ่า
แต่คือณตอนนั้นคือมาปุ๊บเรียบที่สุดนะแล้วก็นี่เสียงสั่งงี้เลยนะเรียบที่สุดนะ แล้วก็ให้เขาร้องเพลงอย่างเดียวร้องเสร็จโค้งแล้วลงจากเวทีไม่ต้องพูด
ตอนนั้นเพลงแรกคือเพลงอะไรนะคะพี่อั๋น
เพลงประกอบละคร
อ่า
เรื่องซามไวกับไปจกไม่รู้จำได้ไหม
จำได้จำชื่อได้แต่
ช่วงนั้นละครก็ดังมากนะฮะพี่อ่ำกับอ้อมพิยดา
จำละครไม่ได้แล้วครับ พี่อามจำมาไหนจบพี่อามอุ้ยเรื่องนั้นสนุก
อ๋อ
ใช่ดังดังละครดัง
สนุกมากพี่อั๋น
ก็คือเป็นเพลงแรกที่ร้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเพลงแรกที่ร้องเลย
แต่ว่าเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงที่พี่อั๋นบอกว่าชอบจริงๆที่อยากเป็นอะไรนะ pop idol
ใช่อยากเป็น pop idol
ไม่เพราะว่ามีนักร้องต้นแบบอะไรที่แบบ
เออพี่อั๋น
เออใช่
เราชอบฟังบ้าง
ชอบใครยุคนั้น
มันต้องมี inspire อ่ะ
รุ่นไหน
ถ้าในเมืองไทยนะพี่ว่านักร้องชายเริ่มต้นทุกคนนะอยากเป็นพี่เบิร์ดหมด
ค่ะ
พี่เบิร์ด
อ๋อบ้านเราก็คือพี่
อ่า
ถ้าเป็น
เบิร์ด
ไปสู่ในความสำเร็จ
ต่างชาติเหรอไมเคิลแจ็คสันมาดอนน่า
ค่ะต่างชาติเป็น มาดอนน่า
มาดอนน่าก็ชอบมากๆชอบมาก
ชอบมากขนาดไหนพี่
จริงๆน่าจะพูดว่าชอบเขาที่สุด
อ๋อเป็นนักร้องที่ชอบที่สุด
อืม
ใช่ในโลกมนุษย์ในชีวิตแบบชอบแบบบอกกับทุกคนว่าถ้าเขาตายอ่ะพี่ต้องไปงานศพเขาแน่
ค่ะ อ๋อ
ขนาด
ๆคือนึกในใจอย่างนี้เลยพี่จะต้องไปยืนร้องไห้อยู่แต่ณวันนี้ไม่แล้วนะแต่
อ่าณวัน
ค่ะ
ในณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ
นั้น
เรารักและผูกพัน
เฮ้ยเราเข้าใจความแบบความเป็น FC ขั้นรุนแรงหนักมาก
เป็นติ่งนั่นเอง
เป็นติ่งอย่างหนัก
ใช่สมัยนี้คือเป็นติ่งบินไปดูคอนเสิร์ตเลยไหมพี่
ติ่ง
พอเริ่มมีเงินที่ซื้อตั๋วได้เองอะแล้วไปได้เองอะดูทุกครั้งไม่เคยพลาดเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ทุกคอนเสิร์ตบินไปหมด
อ๋อ
ไกลแค่ไหนก็ไป
อ่าฮะ
ใช่ไปแค่ไหนก็ไปเคยบ้าหนักขนาดที่เข้าไปยืนอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นร้านขายของเก่าเหมือนเป็น
อ๋ออ่า
museum เล็กๆแต่เป็นร้านค้าว่ะแล้วพี่ไปเจอแบบถ้วยรางวัล American Music Award ที่มาดอนน่าได้รับรางวัล
อืม
แล้วพี่ก็ไปยืนแล้วแบบแล้วมันก็มีรูปตอนมาดอนน่าได้รับรางวัลแล้วมีลายเซ็นแล้วมี certificate แล้วแบบ ฉันจะต้องซื้อให้ได้คือ
เท่าไหร่พี่ในตอนนั้น
เท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนั้นพี่จำราคาได้ไหม
เท่าไหร่คะ
พี่ว่าน่าจะแบบอยู่
หลักหมื่น
ไม่ต้องแตะแสนนะทุกเย็นจะต้องมายืนมองมันแบบ
อืม
ยืนมันอยู่หน้าร้านร้านมันเป็นเหมือนร้านโชห่วยอย่างนี้เลยนะแต่เป็นร้านโชห่วยที่ขนาดใหญ่หน่อย
ค่ะ อืม
อยู่ตรงไทม์สแควร์สีสันวับปั๊บปั๊บแล้วก็ยืนดูแบบ
จริงเหรอ
ฉันจะต้องมา
ยังมีไหมในร้านนี้
ซื้อให้ได้ซึ่งพูดตรงๆนะ ว่า ในเสี้ยววินาทีซื้อแล้วแน่นอน
แล้วทำไมสุดท้ายถึงไม่ได้ซื้อ
ซื้อไหมฮะสุดท้ายซื้อไหม
สุดท้ายไม่ซื้อ
โอ้ย
ทำไมอะพี่ทำไมสุดท้ายถึงไม่ได้ซื้อ
เฮ้ยพี่ไม่เสียใจนะ
จริงเหรอฮะ
พี่ไม่เสียใจที่พี่ไม่ซื้อ
ทำไมไม่ซื้อพี่หันน่ะ
อืม
เงินก็ตอนนั้นก็พร้อมจริงๆแล้วก็
ที่เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักอยู่อะ
ไม่รู้อ่ะพี่จำเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมไม่ซื้อแต่เรารู้สึกว่าแบบ
อ่า
มันอาจจะเกินตัวไปมันอาจจะมากเกินไปแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้เสียดายนะพี่ว่าก็ไม่
มีความยับยั้งเกิดขึ้น
ก็ มองย้อนกลับไปก็ภูมิใจนะที่เราชอบเบอร์นั้นแต่เรายังไม่ซื้อ
ที่เราตัดใจได้
อืมเอออันนี้คืออะไรคะพี่
เลยอ่ะ อันนี้เป็น box set นะพวกนี้ยิ่งหายากมากเลย
โอ
พี่เดาว่าอันนี้ไม่น่ามีขายนะในความคิดพี่เขาน่าจะแจกให้กับพวกแบบ
้
VIP หรือสื่อ
ค่ะ
พอมีคนรู้ว่าเราชอบมาดอนน่ามากๆอ่ะ
อืม
เขาส่งมาให้พี่ฟรีเลย
เอาจริงดิ
อ๋ออันนี้ได้ฟรี
นี่ไงคนนี้
เอาเป็นซีดีครับโอ้
โอ้ย
โห
นี่ไงนี่ไง
อันนี้หลุด
อืมมีเรื่องราว
เอาหยิบมาฟังบ้างไหมพี่เหล่านี้
ไม่
ไม่เลยนะคะก็ไว้อย่างนี้เนาะ
ก็ปล่อยมาอยู่อย่างนี้เพราะว่าจริงๆเพลงมันไม่ได้ต่างจากซีดีที่ซื้ออันอื่นแต่มันแค่มาใน
ค่ะอืม
box set ในอะไรแบบนี้เราก็จะแบบตั้งใจเก็บ
อ
อย่างประณีตืพวกนี้ก็เหมือนกันแหละอันนี้ก็เหมือนกัน
ม
นี่อะไรครับ
ก็คือก็เป็น box set ที่มันเป็น limited edition พวกนี้เป็นรวมฮิตที่ขายดีที่สุดในโลก
ค่ะ อ
อีกอันหนึ่งของเขา
ื ม
แต่ว่าก็มันไม่ถามว่าพิเศษอะไรมันก็แค่เป็นซีดีที่อยู่ในกล่องผ้าไหมแค่นั้นเอง
อืม
กล่องผ้าไหม
กล่องผ้าไหม
นี่ไงมันเป็น
นะจ๊
นะครับ
ผ้าไหมมันเป็นผ้าไหม
ะ กล่องผ้าไหมนะจ๊ะ
แล้วก็มีแบบ run number ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดดูสิเป็นยุคที่ยังเป็นวิดีโออยู่เลยเห็นไหม
อื ม อันนี้ซื้อที่ไหนได้มายังไงคะ
พี่ไปเจอที่นิวยอร์กที่ร้านขายของเก่า
ค่ะ
ก็
โอ
โอ้ตาดี้มากเลยอ่ะ
ร้านขายของเก่าด้วย
พอเราหมกมุ่นกับอะไรเราจะเห็น
เออ
อืม
แล้วเรา
เนาะ
แล้วเจอแบบนี้มันยิ่งดีใจนะไปอยู่ใน้
จะเจอ โอ ยดีใจมากแล้วเวลาไปปุ๊บโดยเฉพาะนิวยอร์กเนี่ยมันจะมีของพวกนี้เยอะมากเราก็จะแบบ
เออ อืม
เดินลุยตาม
แต่มันต้อง
ตรอกซอกซอย
พยายามที่จะหามันด้วยนะ
ใช่
ใช่
อืมเพราะมันจะไม่โผล่มาให้เห็นแบบง่ายๆอ่ะ
เป็นเราเนอะตั้ง
คำถามที่สองมาแล้ว อ่ะคำถามนะคะ
ครับ
แน่นอนอันนี้บอกให้เลยเกี่ยวกับที่เราฟังและเกี่ยวกับมาดอนน่าด้วย
อืม
อ่า
อืมโอ้ยาก
ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ระหว่างราคา box set มาดอนน่า
เอาชุดนี้อ่ะ
ชุดนี้เอาชุดไหนคะ
ชุดนี้
ชุดนี้อ่ะพี่อันหยิบเลยนะคะ
สีฟ้านี่นะครับ
The Royal Box
นี่ กับ2รายได้จากการร้องเพลงประกอบละครเพลงแรกในชีวิต อะไรมากกว่าค่ะ เอาแล้ว
ยากอ่ะอันเนี้ยผม ยังพอจะกะได้นะแต่ว่ารายได้ยุคนั้นเนี่ย
แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยพี่ไม่ได้ซื้อ
เออ
นะ
original นะ
อ่า
ใจว่าพี่ซื้อจากร้านขายของ
เก่า
อีกทีหนึ่งนะ
เหมือนเป็นราคาที่มันแพงขึ้นแล้ว
ใช่ใช่เพราะจนถึงศิลปินยุคนี้บางคนเขายังทำ
ใช่มันอัพอยู่แล้ว
box set อยู่เขาเพราะฉะนั้นก็จะเดาได้ว่าประมาณไหน
ค่ะ
แต่ว่ารายได้ละครเนี่ยเพลงละครเนี่ยอันนี้ยากครับเพราะว่า
เพลงละครเพลงแรก
ซามไวกับไอ้จกดังมากดังมาก
แต่เซ็นสัญญาแล้วนะ
กับอันนี้ซึ่งอยู่ในร้านขาย
เฮ้ย เซ็นสัญญาก็แสดงว่าเป็นสังกัดนะ
เซ็นสัญญาเป็นศิลปินแล้ว
ค่าตัวจะยังไง
ผมว่าใกล้เคียงกันมากผมว่า อ่ะคุณมา
ได้ยังคะ
โอเคผมตัดใจ
ผมเลือกแล้ว
ได้นะ
ผมเลือกแล้ว
คุณจะตอบก่อนไหมคะหรือว่าคุณอยากจะตอบพร้อมกัน
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ถ้าพร้อมแล้ว ตอบค่ะ
2
หนึ่งครับ
เฮ้ย
เอ้ยสนุกแล้ว หนึ่งครับ
ทำไมถึงตอบเอาพี่เจมส์ก่อนก็ได้ค่ะ
ผมว่าพี่อ่านเป็นคนในยุคนั้นน่ะการจะเป็นนักร้องเนี่ยมูลค่ามันสูงมากมันจะต้องมีการฟูมฟักพาไปหัดร้องนู่นนั่นนี่คือการลงทุนในตัวพี่อั๋นเยอะมากตอนนั้นเนี่ยพี่แล้วนักร้องจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากบอกหลายๆคนเลยว่านักร้องเนี่ยในทุกๆยุคเลยอ่ะเขามีมูลค่าของเขาเองมหาศาลมากเพราะฉะนั้นการจะให้คนคนหนึ่งไปร้องเพลงเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่และยิ่งยุคนั้นเป็นเพลงประกอบละครเพลงประกอบละครในยุคนั้นคือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วไม่ใช่ทุกคนจะได้ร้องเพราะนั้นมันต้องผ่านการเลือกการวิเคราะห์มาเยอะ
ค่ะ อ๋อ
จนเป็นพี่อั๋น
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
นี่
คุณวิเคราะห์ผิดหมดเลยยุคนั้นคนจะให้ความสำคัญกับอัลบั้มที่นักร้องออกแต่เพลงละครน่ะเหมือนเป็นของแถมที่มากับละคร
แต่ในยุค
แล้ว
นี่
ผมว่าค่าจ้างไม่แพงแต่สิ่งที่พี่อั๋นจะได้คือ
หลังจากนั้นเหรอ
งานอีเวนต์งานจ้าง
ใช่ สตาร์ทอ่ะผมว่าเผลอๆนะ 8,000 หมื่น
สรุปคำตอบก่อนเลยนะคะพี่เจมส์ตอบ
ช้อย2ครับ
ช้อย2คือค่าจ้างร้องเพลงเพลงแรก
ค่าจ้างร้องเพลงครั้งแรก
พี่เผือกเลือกตอบ 1 The Royal Box ของ
หนึ่งครับ
Madonna และคำตอบก็คือ
ชัวร์นะ ชัวร์ชัวร์นะชัวร์ชัวร์
ค่าตัวร้อยเพลงอะ หนึ่งสองสี่สองสี่
หนึ่งอยู่แล้วหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งอยู่แล้ว หนึ่ง
พี่เผือกตอบถูก ก็คือนะคะราคาของ box set The Royal Box ของ Madonna
เท่าไหร่
มากกว่า
มากกว่า
เดี๋ยวเราค่อยถามขอถามถึง choice ที่
สองก่อน
ค่าร้องเพลงในตอนนั้น
ค่ะ
เพลงละมาตรฐานนะ ทั้งตึกนะ เพลงละ 3,000 บาท
นี่ไง
เฮ้ยเซอร์ไพรส์
3,000 บาท
เมื่อกี้พี่เผือกก็
ผมแต่กะว่าสัก 8,000
หลักพันนะแต่หลักพัน
กะว่า 8,000
พี่เผือกบอก 8,000อะไรเงี้ย
อ๋อ
หมื่นหนึ่งเลย
3,000 บาท
เพลงละ 3,000 บาท
ไม่แต่เอาจริงๆ
เลิกเป็นนักร้องแล้วที่เราต้องทำธุรกิจ
อันนี้บอกโทรบอกลูกเหรอ
เราต้องทำธุรกิจ
No no
โทรบอกลูกเหรอ
นั่นมันคือ business model ในอดีต
อดีต
อดีตนั่นคืออดีตนะคะต้องบอกว่านั่นคืออดีตมาที่อันนี้บ้าง choice ที่หนึ่ง
ใช่ไหมในอดีต เอาปากเบะเป็นเป็ดเลยครับปกติก็ปากเป็ดอยู่แล้ว
โอ้โห ปกติก็เบะ
เดี๋ยวนะ
ผิด 2 ครั้งติดแกครับ
อยู่แล้ว
แต่ไปอย่าเพิ่งเบะเมื่อกี้หลับตาตอบยังถูกเลย อันนี้บ้างค่ะ The Royal Box ของ Madonna
พี่อ่านพูดตรงๆว่าพี่จำไม่ได้อะแต่แบบว่าแบบก็คือหลักหมื่นอะ พี่คิดว่าพี่คิดว่าน่าจะสักหมื่น ไม่น่าหมื่นไม่น่าเกิน 15,000 เพราะนึกในใจว่าถ้าเกิน 15,000 ในวันนั้นเราไม่น่าซื้อ
ค่ะ
ตั้งแต่เจออันนี้ไม่เคยเจออีกเลย
ค่ะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นขายที่ไหนอีกเลย
แต่เอาเป็นว่าในวันนี้ก็คือทำให้คำตอบข้อนี้
ครับ
พี่เผือกตอบถูกค่ะ รับอีก1คะแนนแต่ว่าตอนนี้พี่เผือกนำอยู่2-0 คะแนนค่ะ ตรงนี้ก็คือยังไม่จบสำหรับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor ของเราเพราะว่าพี่อั๋นคะขอขึ้นห้องนอนนะคะวันนี้
โอ้ยเปิดห้องนอนจ้า
แล้วพี่จะมีปัญหากับคนของหนูหรือเปล่าล่ะ คนของพี่พี่เคลียร์ได้
ปิดเบรกดีกว่าเอาเป็นว่าช่วงหน้าขึ้นห้องนอนของพี่อั๋นแน่นอนนะคะเดี๋ยวเชิญพี่ๆนะคะ
ครับ ครับ
โอ้ยแต่ว่า ผ่อนคลายเหลือเกินเรารู้สึกมันบ้านพี่อั๋นนี่บรรยากาศผ่อนคลายจริงๆนะคะเดี๋ยวตามไปห้องนอนต่อแต่ ก่อนที่จะพักกันไปเรายังมีพี่ป๋องรออยู่นะคะพี่ป๋องสุพรรณกับช่วงไฮโซโชมูค่ะ โอ้ยตามกลิ่นหอมๆไปดีกว่า
ช่วง ไฮโซโชมู
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำวัตถุมงคลดีๆขอได้ทุกอย่างคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือพ่อชูชกนะครับชูชกในตำนานแล้วถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งนะครับซึ่งมาทดสอบพระเวสสันดรนะฮะจึงสำเร็จได้เป็นองค์สมมาพุทธเจ้านักขอผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีใครสู้ชูชกขอกระทั่งแผ่นดินขอกระทั่งเลือดในอกลูกกัณหาชาลีก็ขอเพื่อทดสอบว่าพระเวสสันดรตัดทางโลกได้จริงหรือเปล่าวันนี้จะเป็นชูชกวัดพุทธไทยสวรรค์นี่เป็นเนื้อเงินนะครับสร้างตั้งแต่ปี46นะครับอันนี้ราคาจับต้องได้ 5,000 บาทนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนสวยงามมากนะฮะ 3,000 บาทนะฮะผมเองผมก็พกตลอดผมได้จากพระอาจารย์อดิโชตินะครับวัดพุทธไทยสวรรค์ให้มาผมก็พกไว้ผูกกล้องที่ส่องพระเลยนะครับเวลาผมดูพระผมจะหาพระจะพูดคุยเช่าหาดูพระเนี่ยจะประสบความสำเร็จทุกครั้งอันนี้ขอแนะนำนะฮะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าซื้อขายออนไลน์ก็พกติดตัวไว้หรือขอท่านรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญพ่อมหาชูชกวัดพุทธไทยสวรรค์เนื้อสัตตลิศกับเนื้อทองแดงนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะฮะมหายันที่เป็นสิริมงคลสามารถจับต้องได้นะฮะที่วัดพุทธไทยสวรรค์องค์ละ 3,000 บาทนะครับ ส่วนอันนี้พิเศษสีผึ้งนะฮะสีผึ้งนี่ทำจากตำราโบราณนะฮะจากครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์อดิโชติได้มาทำไว้ท่านใดมีสีผึ้งกับชูชกนี้แล้วรับรองท่านเดินทางออกจากบ้านประสบความสำเร็จทุกขั้นตอนในการติดต่อซื้อขายอันนี้ขอแนะนำเลยครับสำคัญมาก ชูชกนะฮะอยู่ในสีผึ้ง800 บาทนะครับสำหรับท่านที่ซื้อขายออนไลน์นะฮะไม่ควรพลาดควรจะมีชูชกวัดพุทธไทยสวรรค์